คุณมีของเก่ามีสมบัติเดิม คุณจะรู้คุณจะได้เห็นสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณอาจจะรู้คุณอาจจะเห็น อาจจะเซนส์ได้จากความรู้สึกหรือว่าจากความฝัน เวลาที่คุณผ่านสถานที่ที่ ดูเป็นโบราณ อืม ดูลึกลับ คุณจะรู้สึกถึงพลังงานที่เหมือนภาพทับซ้อน เหมือนคุณกำลังจะย้อนเวลา คนทั่วไปอาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะ แต่สำหรับคุณมันจะพิเศษขึ้นมา หลังจากที่คุณกลับมา มันจะมีเสียงในหัวน่ะ ดึงคุณให้คิดถึงสถานที่เหล่านั้น ซึ่งมันคุ้นตาคุ้นใจมากๆเลย คุณจะเกิดเหตุการณ์นั้นบ่อยๆนะคะ สำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาค่ะ คุณมีของเก่ามีสมบัติเดิม ซึ่งคุณจะได้รู้ได้เห็นสมบัตินั้นนะคะ เฝ้ารอคุณกลับมา ซ่อนเอาไว้เป็นอย่างดี ผู้รักษารอวันที่จะเปิดทรัพย์ รอวันที่จะส่งมอบให้กับเจ้าของที่แท้จริงค่ะ แล้วคนที่เฝ้าน่ะดุมากนะคะ ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร จะเฝ้ารักษาเป็นอย่างดีเพื่อรอคอยคุณมาเจอนะคะ หลายๆคนน่ะอาจจะไม่ค่อยชอบ สายพญานาค สายราหู สายนาคครึ่งยักษ์คือครึ่งบนนะคะ แต่ว่าคุณกลับรู้สึกว่าเขาก็มีความดีของเขานะ เขาไม่ใช่จะเลวร้ายกับทุกคนนี่ ของบางอย่างนะคะ ดุดันดุร้าย แต่จะยอมสยบให้กับเจ้าของของมัน คนที่เป็นเจ้าของหัวใจค่ะ จะควบคุมได้ทุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่คุณอาจจะได้เจอนะคะ หรือคุณจะเจอแล้วก็ได้ พลังงานแบบพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์สีม่วง อีกหนึ่งสำรับของคุณค่ะ คือไพ่พระศิวะค่ะ พระผู้มีความเมตตา ผู้สร้างและผู้ทำลาย เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ค่ะ อ่านให้กับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ พลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ โอ้โห สองใบแรกออกมาก็แบบทึ่ง ทึ่งแบบขนลุก หัวข้อของเรานะคะ คือของเก่าสมบัติเก่าสมบัติเดิมของคุณน่ะ เฝ้ารอการเปิด แต่พอเราเปิดไพ่ออกมาคือผู้อ่านศัพท์แล้วนะคะ จริงๆค่ะ สมบัติเดิมของคุณนะคะ โอ้โห คือเยอะมาก เฝ้ารอให้คุณน่ะเบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ทางไหน ทางด้านสติปัญญา ทางด้านความรู้ ทางโลก ทางธรรมต้องไปถึง ผู้ที่เขาเฝ้ารอคุณเนี่ย เขาอาจจะติดตามคุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้ แต่ดูจังหวะว่าคุณจะเข้าถึงพระธรรมตอนไหน คุณจะคู่ควร คุณจะมีพละกำลังน่ะ ที่จะรับบุญอันมหาศาลนี้ได้เมื่อไหร่นะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีของเดิม มีสมบัติเดิมแล้วเราจะรับได้ทุกเมื่อ ไม่ใช่นะคะ คนที่จะรับกองบุญได้ พลังบุญต้องถึง สติที่จะครองสมบัติต้องถึง ผู้ที่รักษาประตูสมบัติของคุณ เขาเปิดทรัพย์ให้คุณแน่นอน แต่เขาดุคุณเห็นไหมคะ เขาดุ เขาเฝ้ามาอย่างยาวนานมาก กองทรัพย์กองสมบัติค่ะ สิบห้า คือสัญลักษณ์ของพระจันทร์ พระแม่ลักษมี จักรพรรดินีแห่งแผ่นดิน ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ คุณคือที่รัก คุณคือผู้ที่ฝากทรัพย์เอาไว้กับแผ่นดิน ของใครมันต้องเป็นของผู้นั้นค่ะ ไม่มีใครจะไปขโมยของกันได้ สองใบแรกออกมาก็ชัดเจนมากนะคะ ว่าผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาเนี่ยมีกำลังบุญ โอ้โห ใบนี้ค่ะ หมายเลขหก พระศุกร์ พระศุกร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสากลหรือศาสตร์ไทย ศาสตร์ไหนๆ มันก็คือความสุข มันก็คือความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เหมือนอย่างที่ก่อนหน้านี้เลยนะคะ ที่ผู้เฝ้าทรัพย์น่ะได้บอกกับเราว่า คุณต้องถือพร้อมด้วยศีลสมาธิสติปัญญา ต้องครบองค์จริงๆนะคุณถึงจะได้กองบุญนี้ ไพ่ใบนี้ออกมาค่ะ หมายเลขหกค่ะ พระนางสุราวดีนะคะ เทพแห่งความรู้แห่งศิลปะ ทุกคนน่ะเกิดมาพร้อมความสามารถพิเศษทุกคนนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะค้นมันเจอเมื่อไหร่ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณค้นเจอแล้วอ่ะ เส้นทางของคุณก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับผู้ที่ยังค้นไม่เจอนะคะ คุณมีองค์ในตัว คุณมีของดี ของดีนั้นคืออะไร คือเอกลักษณ์ คือความเป็นคุณ ศิลปะมันอยู่ในหัวใจของทุกคนนะคะ เหมือนนักร้องท่านหนึ่งน่ะ เป็นนักร้องในตำนานมาก เขาติดคุก เขายังไปมอบเสียงเพลงไปแต่งเพลงในคุกได้ ล่าสุดนี่แหละค่ะ ศิลปะน่ะไม่มีอะไรจะกักขังได้ ไม่มีวันตาย ศิลปะคือชีวิต ศิลปะมันอยู่ในทุกที่ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การทำอาหาร การแต่งหน้าทำผม ช่างไม้ช่างอิฐ คนขับรถ ทุกอย่างค่ะ มันมีองค์ประกอบศิลป์ทั้งนั้น มันมีความเป็นศิลปะในตัว นั่นแปลว่าถ้าเราเข้าถึงที่สุดในสิ่งที่เราทำ เราก็สามารถเบิกทรัพย์เบิกบุญของเราได้ ทุกอย่างทำให้เราเจริญขึ้นได้ เรามีความเป็นเอกลักษณ์ทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามา คุณจะมีความเป็นหัวใจศิลป์ มีความรักในธรรมชาติ มีความรู้สึกที่อบอุ่นใจทุกครั้งที่คุณน่ะ ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับเสียงเพลง คุณรู้สึกถึงศิลปะน่ะได้อย่างลึกซึ้ง ถึงแม้ว่าคุณจะพูดจะอธิบายไม่ได้ แต่แววตาของคุณมาสะท้อนความสุขออกมาได้อย่างแน่นอนนะคะ บางคนน่ะ ความรู้สึกจะอยู่ลึก ชอบพูดว่าตัวเองน่ะ ไม่มีหรอกศิลปะ ไม่มีอะไรที่ชอบแบบโดดเด่น ฉันไม่มีพรสวรรค์ แต่คุณรู้ไหมว่ามันฟักอยู่ในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่คมในฝัก คุณไม่ได้เฉลยความเป็นคุณออกมา คุณเป็นอะไรที่ซ่อนลาย คุณมีความคมที่อยู่ลึกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณฟักตัวออกมาได้เนี่ย คุณจะพิเศษ คุณจะอัศจรรย์ เหมือนพระราหู พระราหูเนี่ย เขาอยู่ในการจำศีลอยู่ในตบะของคันมารดาน่ะ หลายพันหลายหมื่นปีนะคะ เหมือนพญาครุฑเหมือนพระอรุณ ก็จำศีลเนิ่นนานเหมือนกัน จนแม่เนี่ยถอดใจ เอาไข่ไปทุบเลยไม่ทันใจนะคะ ลูกก็เลยออกมาเป็นแบบพระอรุณนั่นเอง คุณก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่พิเศษ แต่คุณมีความอัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึก คุณมีศิลปะ คุณมีเงา ใบที่สี่ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เรามาสุ่มด้วยกัน โอ้โห หมายเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม เนี่ยคือความรักความหลงความเสน่หา การแสดงออกมีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์ เราอย่าไปยึดติดกับหน้าไพ่นะคะ หน้าไพ่ของเราเนี่ยจะเป็นนางกากีที่ถูกลักพาตัวจากครุฑของเราค่ะ ครุฑรูปงามของเราได้ไปขโมยนางมาแล้ว ด้วยความงามที่สามโลกบรรลือนั่นแหละค่ะ คุณก็ไม่ได้ต่างกัน ไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นดาวชู้นะคะ หมายเลขที่ ยี่สิบสาม ถ้ามันไปอยู่ในรหัสบัตรประชาชน เบอร์โทร หรือรหัสอะไรอะที่อยู่รอบตัวคุณ มันคือความน่ารักคือเสน่ห์ คือคนที่จะเป็นที่รักที่เสน่หา มีชื่อเสียง หลายๆคนที่อยู่ในสายบันเทิงนะคะ เขาก็ใช้เลขตัวนี้ดึงดูดให้คนมารักให้คนมาหลง ถึงจะมีเลขตัวอื่นน่ะที่มีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าเลขสองสามเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์ที่ มันจะเป็นเสน่ห์ที่อยู่ในตำนานจริงๆนะคะ เสน่ห์แบบจะทำอะไรจะพูดอะไรเนี่ย คนก็คนก็เอ็นดูไปหมด รักแบบอยากครอบครองแต่เอามาครองไม่ได้ เหมือนนักร้องนะคะ อยากครอบครอง อยากฟัง อยากอยู่ใกล้ แต่เราก็รู้ดีว่าเราเข้าใกล้เขาไม่ได้ มันจะเป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ ความรักความเสน่หาจากหน้าไพ่ทั้งสี่ใบของเรานะคะ ที่ดึงดูดคุณเข้ามา พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณน่ะ คือมนต์ขลัง ความน่ารักการจะถูกดึงดูดด้วยพลังงานที่คนอื่นนะคะ งง คาดไม่ถึง ต้องทึ่ง คุณจะแปลก คุณจะแตกต่างไม่เหมือนใคร คุณจะเป็นที่สนใจที่จับจ้อง คุณจะถูกมองจากคนแปลกหน้า คือถ้าคุณไปทำงานที่ใหม่นะคะ คุณจะมีอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นน่ะ พอคุณไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ มันจะแบ่งออกเป็นสองพลังงานแล้วทีเนี้ยไม่โดดเด่นเกินต้าน ก็ถูกรังแกเกินเหตุ นี่เป็นพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ มันจะไม่มีจุดกลางมันจะแบบสุดขีดสุดโต่งไปเลย นี่คือพลังงานที่คุณจะได้เจอบ่อยๆนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ อุ้ยอีกหนึ่งใบหมายเลขสองขึ้นนะคะ พระแม่ปราวตีค่ะ แล้วด้านหลังสำรับของเรานะคะ สาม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  เป็นไพ่แบบกำจัดสิ่งชั่วร้าย อสูรกายต้องหลบทาง พระแม่ผู้ที่รักลูกดั่งดวงใจค่ะ ได้มาที่หน้าแรนดอมนี้ของเรานะคะ หมายเลขสอง ไม่ว่าคุณจะมีพระแม่เป็นผู้ใด จะเป็นศาสนาใดไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นแค่ไพ่ตัวแทนเฉยๆค่ะ คุณจะถูกรักถูกดูแล ถูกเลี้ยงดูจากธรรมชาติน่ะมาอย่างดี ไม่ว่าคุณน่ะจะโตในอ้อมแขนของผู้ใด แต่พระแม่ที่เป็นแม่เดิมแม่จิตวิญญาณของคุณนะคะ จะตามมาดูแลคุณด้วยความรักความห่วงนี่แหละค่ะ เขาจะทอดทิ้งลูกเขาไปได้อย่างไรกันจะไปเกิดในชาติไหนภพภูมิไหนเขาก็จะตามมาดูแลค่ะ สัญลักษณ์ของดอกบัวนะคะ จุดเริ่มต้นของวิญญาณ ไม่ว่าโลกธาตุใดก็แบ่งแยกความเป็นแม่ลูกไม่ได้ ผู้ที่มีสัญลักษณ์ความเป็นแม่ที่รักเนี่ย คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดคุณจะได้ พื้นฐานของคนที่จะได้พลังงานนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณ ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ คำว่ากตัญญูรู้คุณ รู้แบบมีสตินะคะ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ส่งไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ไปขายร่างขายเนื้อเนี่ย ก็จะไปไม่ใช่นะคะ อันนั้นไม่เกี่ยว ถ้าพ่อแม่ที่ดีเขาต้องไม่เอาลูกอะไปขายร่างขายเนื้อไม่นะคะ เขาจะต้องดูแลต้องห่วงต้องเจ็บปวดตามวิสัยของคนเป็นแม่ไม่มีแม่คนไหนเห็นลูกอะไปรับบททุกข์บทเศร้าขนาดนั้นได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คลอดคุณออกมาแล้วจงใจทำร้ายคุณอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าแม่แม่คือผู้ที่รักแม่คือผู้ที่ดูแล คุณจะมียายเป็นแม่ก็ได้คุณจะมีป้าเป็นแม่ก็ได้มีน้ามีอามีพี่สาวมาเป็นหน้าที่แม่ก็ได้ไม่ได้หมายถึงคนที่ให้กำเนิดแต่หมายถึงคนที่ให้ชีวิตคนที่ฟูมฟักคนที่ดูแลนั่นคือแม่คือคนที่มีหัวใจเป็นแม่อย่างแท้จริงค่ะ ว่าจะให้คุณแค่ห้าใบเราจะให้คุณหกใบเลขหกเป็นเลขที่ดีนะคะเลขห้าก็ดีเหมือนกันแต่เราจะแถมให้คุณค่ะโอ้โหเลขห้าออกมาฤาษีค่ะจิตวิญญาณของคุณนั้นเก่าแก่ลึกซึ้งจิตวิญญาณของคุณน่ะมีตำนานอันลึกซึ้งแน่ๆทั้งพระแม่ทั้งฤาษีสุรวดีก็ออกมาค่ะปังไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะไม่ว่าคุณจะไปที่ใดคุณจะถูกเมตตาสองห้าห้าสองแต่ในความเมตตานั้นมันก็ต้องมีคนอิจฉาเป็นธรรมดาเป็นสิ่งที่คู่กันมานะคะถูกรักถูกเอ็นดูจนคนรอบข้างอิจฉาก็มีไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องมาอิจฉาคุณคุณไม่ได้ทำอะไรให้เขาคุณใจดีกับเขาด้วยซ้ำแต่เขาก็มาคอยอิจฉาคุณมาคอยนินทาว่าร้ายคุณมาคอยว่าให้คุณไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทั้งๆที่คุณพยายามแล้วนะคะแต่แรนดอมนี้นะคะถ้าคุณเจอแบบนั้นไม่ใช่ปัญหาของคุณค่ะคุณมีพลังที่แข็งแกร่งนะคะคุณตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะอสูรกายเข้าใกล้คุณคุณก็จัดการนะคะคุณจัดการคุณมีวิธีจัดการที่ฉลาดคุณไม่ใช่นางเอกละครน้ำเน่าคุณไม่ใช่เอื้อยในปลาบู่ทองคุณไม่ยอมแน่นอนแล้วถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายล่ะถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะคะพลังงานฤาษีออกมาขนาดนี้คุณจะเป็นคนที่ต่อให้คุณจะพยายามดีแค่ไหนเป็นคนที่อยู่ในศีลห้าแค่ไหนเมื่อไพ่ฤาษีขึ้นมาคู่กับไพ่พระนางกากีนะคะเมื่อไพ่ฤาษีขึ้นมาคู่กับนางกากีต่อให้คุณจะเป็นคนดีแค่ไหนแฟนชาวบ้านเมียชาวบ้านเนี่ยก็มาตกหลุมรักมาส่งสายตาให้คุณมาหว่านเสน่ห์มาอ่อยมาทำให้คุณตะบะแตกแต่คุณนิ่งนะคะเพราะว่าไพ่พระฤาษีของเราปางเนี้ยหลับตาค่ะหลับตาขันติพุทโธพุทโธดูดีมีเสน่ห์แค่ไหนคุณก็ต้องถอนหายใจลึกๆค่ะคุณจะไม่ปลุกความเป็นเสือร้ายในตัวคุณคุณจะไม่ไปขย่ำเหยื่อนั้นคุณจะซ่อนเสือเอาไว้ในถ้ำลึกให้ได้นี่คือคุณนะคะถึงแม้ว่าในอดีตคุณอาจจะเคยพลั้งพลาดไปสำหรับผู้ชายนะคะเคยพลั้งพลาดไปตกหลุมรักคนที่ไม่ใช่คนที่เป็นนางกากีในชีวิตคุณคุณเคยเจอมาแล้วต่อให้คุณจะไม่ได้ตั้งใจไม่รู้ด้วยซ้ำแต่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปไม่เป็นไรนะคะเราไปดูสำรับต่อไปกันค่ะเดี๋ยวเราเก็บไพ่สำรับนี้กันก่อนนะคะ เราไปดูสำรับนี้กันค่ะ สีเขียวนะคะ พลังงานแบบธรรมชาติ พลังงานแบบจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ค่ะ คุณมีของเก่าสมบัติเดิมเนี่ยอย่างไรนะคะ ใบแรก โอ้โห ใบแรกออกมาก็เป็น The Sun เลยค่ะ The Sun พลังงานของพระอาทิตย์ The Sun คือพลังงานของผู้ที่มีคู่จิตวิญญาณ คุณมีคู่บุญคู่บารมีนะคะ คู่บุญคู่บารมีเนี่ยจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักนะคะ คนที่สนใจในเรื่องเดียวกัน คนที่มองตาก็รู้ใจ คนที่มีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาหลายภพหลายชาติค่ะ จนถึงชาติที่เป็นแสงสว่าง จนถึงชาติที่ได้ร่วมบุญกันนั่นแหละค่ะ คุณเห็นสายสัมพันธ์นี้ไหมคะ สายสัมพันธ์เนี้ยจะตัดกันไม่ขาด ไม่ว่าจะเกิดมาเป็นแม่ลูก เกิดมาเป็นพ่อลูก เกิดมาเป็นลุงป้านะอา คุณก็จะรู้สึกผูกพัน รู้สึกลึกซึ้ง รู้สึกแตกต่างนะ รู้สึกไว้ใจกันมาก และโอกาสที่จะหักหลังกันนะไม่มีนะคะ เป็นคนที่มีคุณธรรมเสมอกัน ศีลเสมอมาเจอกัน ไม่ใช่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแน่นอนนะคะ เป็นเพื่อนที่ซื่อตรง เป็นคนที่ไม่ได้หวังอะไรจากอีกคนหนึ่ง นอกจากหวังดี นอกจากชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีให้กัน จะไม่มีอะไรที่ซ่อนเร้น ไม่มีแรงพิษคิดริษยากันแน่นอนค่ะ โอ้โห ใบแรกออกมานะคะ ก็เป็นคู่ในตำนาน อืม คุณกับคนคนนี้ค่ะ ชาตินี้จะศึกษาธรรมร่วมกัน จะไปถึงขอบจักรวาลด้วยกัน คุณจะคุยกันทางโลก ทางธรรม รวมไปถึงทางโลกแห่งจิตวิญญาณ คุณจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขน่ะ ทางโลกน่ะ ถ้าได้ไปเที่ยวด้วยกันมันก็ดีมันปังมากเลย แต่ถ้าทางจิตวิญญาณ ถ้าที่คุยกันมันก็มันไม่น้อย นี่คือคุณนะคะ คุณและคู่จิตวิญญาณของคุณ อยู่ในจุดที่เติบโต ไม่ใช่จุดที่ toxic ไม่นะคะ ถ้าเกิดคุณเจอแบบ toxic อันนั้นเขาอยู่ใน karmic อยู่ในปางศัตรู อยู่ในปางอริ คุณต้องรีบเปลี่ยนภาคนะคะ ต้องไปเจอปางที่เป็นมิตรแท้ให้ได้นะคะ อย่าไปหลงอยู่ในปาง karmic นาน มันจะทำให้คุณน่ะตกอยู่ในภวังค์ตกอยู่ในหลุมดำนั่นเองนะคะ ใบต่อไปค่ะ โอ้โห Emperor ค่ะ คู่มิตรใหญ่ คู่บุญใหญ่ มาถึงแล้วองค์ความรู้ใหญ่ รวมไปถึงสมบัติที่เป็นทรัพย์สินเงินทอง คุณจะเจอกับเพื่อน love เพื่อนรัก เพื่อนยากคนนี้ก่อน เพื่อนที่จะสนทนาพระธรรมกับคุณก่อน คุณจะเติบโตแบบสมดุลแบบหยินหยาง ไม่ว่าเขาจะอยู่ในรูปไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้แบ่งชายหญิง ไม่ได้แบ่งว่าจะเป็นเกย์ทอมกระเทยหรือเพศใดไม่นะคะ จะมีอิสระสูง จะไม่ได้มองกันที่เพศ มองกันที่หัวใจ ความรักแบบบริสุทธิ์ใจเหมือนจุติมาจากแสงสว่าง นี่คือสมบัติแรกที่คุณจะได้เจอนะคะ คือคู่มิตรแท้ คือแสงพระธรรมที่มาเจอกัน อืม และเป็นคู่บุญใหญ่ด้วยนะคะ ใบต่อไปค่ะ โอ้โห หกถ้วย เดอะซันไม่พอยังมีหกถ้วยนะคะ มันนานมาก มันนานจริงๆที่เราอ่ะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีความดี มีความรักมอบให้กัน เรา support ความรู้สึกกันมาเนิ่นนาน ร่วมสร้างร่วมก่อมาด้วยกัน กองบุญนี้ไม่ได้สร้างแค่ชาตินี้นะคะ ความรักภักดี ความเป็นมิตรนี้ก็ไม่ได้ก่อกำเนิดขึ้นแค่ชาตินี้ค่ะ มันข้ามภพข้ามชาติ มันเป็นแบบ โอ้โห เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมาก ถ้าใครเจอเพื่อนแบบนี้จงรักษาไว้ให้ดีค่ะ ร้อยปีอาจจะเจอกันแค่ครั้งหนึ่ง นี่คือความรัก รักแบบบริสุทธิ์ใจนะคะ รักแบบให้มาให้กลับไม่โกง รักแบบฉันให้เธอ ฉันเชื่อในเธอ ฉันมั่นใจ มีคุณธรรมเสมอกัน เป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ Hermit ค่ะ ส่องมอง บางคนอยู่ไหนเอ่ย เพื่อน love เพื่อนรัก เพื่อนชั่วตัวโหดอยู่ไหนกรุณามาเปิดตัวมาเปิดใจกับฉันเดียวนี้ หลายๆคนก็รู้สึกเช่นนั้นนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อน love เพื่อนร้ายของคุณนะคะ ไม่ได้มาเกิด เขายังตามหาคุณไม่เจอ บางทีเขาอาจจะเป็นสิ่งอื่นก็ได้นะคะ การจะมีกัลยาณมิตรหรือว่าคนที่จะ support เราส่งเสริมภารกิจของเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์อย่างเดียวด้วยนะคะ บางคนเจอในรูปแบบของน้องหมาน้องแมวก็มีนะคะ คุณเห็นไหมคะ ส่องไฟหามองขึ้นท้องฟ้า อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่คุณมองข้ามก็ได้พวกเขาอาจจะมาในรูปแบบสิ่งมีชีวิตอื่นก็ได้นะคะ เป็นเจ้าน้องตัวจิ๋วก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าคุณอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆ คุณอาจจะมองหาสิ่งที่คุณตามหา แต่คุณจะเจอสิ่งที่ใช่กว่าสิ่งที่คุณตามหา นี่คือพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ถ้าคุณเจอแบบคนตัวเป็นๆ มันก็ไม่ยาก แต่ถ้ามาแบบไม่ใช่คนมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ด้านหลังยังเป็นแปดเหรียญ สมบัติของคุณไม่ใช่ว่าให้คุณเดินเข้าไปในป่า แล้วก็ขุดถ้ำเจอทอง เจอสมบัติไม่ใช่นะคะ เป็นสิ่งที่คุณจะสร้างขึ้นมากับมือคุณนี่แหละค่ะ หยิบจับสิ่งใดเนี่ยมันจะเป็นเงินเป็นทอง เป็นสิ่งที่ล้ำค่าขึ้นมาทันที คนอื่นอาจจะไม่เห็นค่าสิ่งนั้น แต่คุณทำให้มันเกิดมูลค่าขึ้นมาได้ นี่คือผู้ที่เบิกทรัพย์นะคะ ไม่ใช่ว่าเข้าไปในถ้ำแล้วเจอขุมสมบัติอันนั้นไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นิทาน ไม่ใช่นวนิยายนะคะ แต่เป็นสมบัติที่คุณจะสร้างขึ้นมา ไพ่ใบนี้นะคะ คุณเห็นไหมคะ มีเด็กน้อยสองคนค่ะ ร่วมสร้างร่วมก่อ คุณจะเจอคู่บุญคู่ส่งเสริมก็ได้นะคะ เห็นสิ่งเล็กๆนี้ไหมคะ อืม คุณมีของดีของรักคอยติดตามมา คุณยังจะเจอคู่แบบกัลยาณมิตรด้วย เจอครูรุ เจอครูบาอาจารย์ ผู้ที่จะถ่ายทอดเส้นทางแห่งขุมสมบัตินั้นให้คุณ เป็นผู้ที่จะให้แนวทางสร้างอาชีพ เป็นผู้ที่มีเทคนิคลับ สมบัติที่ถูกซ่อนเอาไว้ในฝีไม้ลายมือค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนผลิตสินค้ามาจะขายดี มีสูตรลับที่แตกต่างจากคนอื่น คุณปังค่ะ นี่คือภาพฝันภาพอนาคตของใครหลายๆคนนะคะ สมบัติที่สร้างจากมือคุณ คือสิ่งที่ยั่งยืนที่สุด สิ่งที่คุณชอบ แค่เติมศิลปะลงไป แค่มีสูตรเฉพาะคุณเท่านั้นแหละค่ะ มันจะปังมันจะเฮงมันไม่ใช่แค่ว่ามีเงินลงทุนแล้วจะทำได้ทุกอย่างไม่นะคะมันต้องมีองค์ประกอบแห่งความรักแห่งศิลปะไม่ใช่แค่สินค้านะคะรวมไปถึงคนที่อยากสร้างตัวตนด้วยเราพูดคำว่าแตกต่างเนี่ยมันพูดง่ายแต่มันทำยากถึงมันจะยากแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่เอาศิลปะเข้ามาในหัวใจเอาความรักเข้ามาเติมในหัวใจนะคะคิดถึงสิ่งที่คุณรักที่สุดในวัยเด็ก คุณใส่สิ่งนั้นลงไปในสินค้าของคุณในตัวตนของคุณในงานที่คุณทำมันจะมีความสุขมันจะเป็นเอกลักษณ์มันจะเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่เขาจะต้องคิดถึงคุณเห็นผลงานคุณจะต้องคิดถึงคุณมันจะไม่ซ้ำใครเพราะมันคือคุณคุณมีคนเดียวในโลก นี่คือแรนดอมของผู้ที่จะประสบความสำเร็จในรูปแบบที่เป็นตัวเองตำนานที่เป็นของตัวเองในอนาคตตำนานที่เป็นของตัวเองในอดีตจะกลับมาหาคุณในปัจจุบันแล้วคุณจะเป็นคุณในเวอร์ชันที่สร้างตำนานที่สองของตัวเองขึ้นมาค่ะโอ้โหแรนดอมนี้นะคะมีความสุขมากนะคะใบต่อไป คือ คือใบต่อไปนี่มันเป็นสี่ไม้กับเด็กถือดาบนะคะหลายๆคนตอนนี้คิดออกแล้วก็ลงมือแล้วว่าฉันรักอะไรฉันชอบอะไรฉันจะลงมือฉันจะทำให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ไพ่พระจันทร์ของเราอยากจะบอกอะไรกับคุณพระจันทร์สีม่วงนะคะไม่ใช่พระจันทร์สีน้ำเงินนะคะเป็นพระจันทร์สีม่วงของเราเดี๋ยวเราไปสุ่มให้คุณค่ะพลังงานจากพระจันทร์อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ยใบแรกออกมานะคะโอ้โหใบนี้ออกมาก็เป็นสัญลักษณ์ของคนสองคนเห็นไหมคะคุณจะได้เจอจริงๆนั่นแหละไม่ว่าคุณจะเจอแล้วหรือคุณยังไม่เจอคุณจะเจอพลังงานคู่ธาตุของคุณน่ะคู่บุญคู่ทรัพย์คู่คู่กองบุญใหญ่นะคะโอ้โหเจอแน่ๆส่วนใหญ่เป็นคู่ครองเป็นคู่ครองลำดับที่สองคือเพื่อนสนิทส่วนลำดับที่สามเนี่ยเรามาดูกันนะคะลำดับที่สามจะได้อะไรเอ่ยลำดับที่สามไปคนเดียวค่ะคนเดียวแบบผู้กล้ามีแมงป่องด้วยนะคะเห็นไหมคะมีแมงป่องคุณอาจจะซุ่มทำทำแบบลับๆไม่เปิดเผยคุณเป็นคนที่ลึกลับนะคะคนกลุ่มที่สาม สามกลุ่มที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะเป็นคู่ร่วมสร้างร่วมก่อถึงคุณจะไม่ได้อยู่ในวัยร่วมสร้างร่วมก่อคุณก็จะเข้าสู่แสงพระธรรมด้วยกันเจอกันแล้วจะไม่ทิ้งกันเจอกันแล้วจะอยู่ด้วยกันแบบตราบนานเท่านานต่อให้เส้นทางนี้มันจะยาวไกลจนคุณมองไม่เห็นปลายทางคุณก็จะไปด้วยกันต่อให้โลกใบนี้จะแยกจากคุณไปทำภารกิจไม่ได้ติดต่อกันแต่ความคิดถึงคุณจะสื่อสารกันเสมอส่วนกลุ่มที่สองนะคะกลุ่มที่มีเพื่อนกลุ่มที่มีกัลยาณมิตรถูกพัดพรากจากกันไปคุณจะได้เจอกันอีกครั้งเจอกันครั้งนี้มันจะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่เพื่อนคุณทำน่ะมันจะบรรจบกันมันจะลงล็อกจะสร้างตำนานไปด้วยกันคำว่าสร้างตำนานในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปเหยียบบนดวงจันทร์ไม่นะคะแต่จะเป็นตำนานชีวิตคุณจะปลดล็อกสิ่งที่ตัวเองน่ะค้างคาได้ขอโทษถ้าเกิดว่าเพื่อนคนนั้นกับคุณน่ะขัดใจกันหรือว่าเคยทำร้ายจิตใจกันมาก่อนนะคะ จะได้ขอโทษกันจะได้จับมือกันอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่คุณทำน่ะจะเป็นสิ่งที่น่าจดจำและมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่งนะคะกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มพลังงานแบบแมงป่องเจ้าแห่งความลึกลับนะคะคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากชอบอยู่คนเดียวไม่ได้ชอบใครชอบอยู่คนเดียวคือชอบตัวคุณคนเดียวนี่แหละค่ะชอบอยู่กับธรรมชาติคุยกับเสียงธรรมชาติอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับสิ่งที่คุณชอบคุณก็จะประสบความสำเร็จในทางธรรมนะคะถ้าเกิดคุณชอบสายนิพพานเนี่ยคุณอาจจะไปถึงขั้นนั้นเลยก็ได้นะคะตัดห่วงตัดโซ่ตวงทุกอย่างแล้วพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางสู่ดินแดนสุขาวดีนั่นคือคุณนะคะคุณที่จะประสบความสำเร็จขั้นสูงขั้นบรรลุทางจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ สำหรับนี้ค่ะสำหรับสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคุณสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาคะ มาเลยจ้าหนึ่งใบหนึ่งใบเห็นไหมคะออกมาเป็นคู่อีกแล้วอะออกมาเป็นคู่เป็นคู่เลยนะคะแรนดอมเนี้ยอบอุ่นใจอบอวลในหัวใจมากจะไม่โสดถ้าคุณโสดคุณปล่อยวางคุณจะเจอเพื่อนร่วมทางที่จะพาคุณนะคะไปสู่ความสำเร็จคุณจะไม่เหงาคุณจะไม่เดียวดายคุณจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอยู่ในโลกของตัวเองคุณก็จะเจอคุรุทางจิตวิญญาณ เป็นไกด์ไลน์เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจแม้ไม่มีใครอยู่ข้างกาย เป็นพลังงานแบบนั้นนะคะใบต่อไปค่ะโอ้โหเห็นไหมคะพระจันทร์กับอีกาน้อยของเราค่ะผู้ส่งสารคุณไม่เหงาเพราะว่าคุณมีเหล่ากัลยาณมิตรที่จะรอฟังสารจากคุณหลายๆคนที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะเป็นนักทำนายเป็นผู้อ่านไพ่คุณอาจจะไม่ได้อ่านแค่ไพ่นะคะดอกไม้ใบหญ้าอัญมณีก้อนหินกรวดคุณอ่านได้หมดสารพัดที่มาจากธรรมชาติคุณสื่อสารได้หมดแม้กระทั่งสายลมการเลื่อนผ่านของก้อนเมฆคุณไปถึงจุดนั้นเลยนะคะใบที่สามค่ะโอ้โหผู้รักษาหัวใจของผู้อื่นใบสุดท้ายค่ะพระแม่ออกมาปิดจบให้นะคะผู้ทำลายปัญหาผู้ทำลายอุปสรรคคุณจะถูกปกป้องจากพลังงานจักรวาลคุณไม่กลัวแม้กระทั่งความตายคุณเป็นคนที่มีวิญญาณอิสระเป็นจิตแห่งธรรมชาติอย่างแท้จริงไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดอยู่ลัทธิใดแต่คุณมาถึงแล้วอะถึงกองสมบัติเก่าถึงสิ่งที่คุณจะได้รับคุณจะแบกหามไปเท่าไหร่ก็ได้คุณจะสร้างมันขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้คุณปลดล็อกตัวเองจากกรอบเดิมจากสิ่งที่เป็นโซ่ตรวนคุณเอาไว้ตัดมันทิ้งไปความเชื่อเก่าที่ว่าเกิดไม่ได้เท่านี้ทำได้เท่านี้ไม่มีอยู่จริงคุณไปได้มากกว่านั้นพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาถ้าคุณฟังตั้งแต่ต้นจนจบนั่นแปลว่าพลังงานคุณถึงที่จะฟังสิ่งนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้โอเคหรือไม่ใช่พลังงานของคุณเนี่ยคุณจะถูกดีดออกไปตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่ไม่ใช่แต่องค์ความรู้ของคุณนะกว้างคุณใจกว้างคุณเปิดรับองค์ความรู้ได้แบบไม่มีขีดจำกัดคุณไม่ตัดสินผู้ใดเพราะคุณไม่ใช่ใครทั้งนั้นคุณเป็นคนที่มีอิสระมากนะคะสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาค่ะขอให้คุณได้เบิกทรัพย์สำเร็จได้ทำในสิ่งที่ใจคุณปรารถนาคลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ